จากในคลิปก่อนหน้าที่ผมได้รวบรวมสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์จาก Weird Birds part ที่หนึ่งไป แน่นอนว่าผลตอบรับเป็นไปตามคาด แง่ละไดโนเสาร์ที่มาในธีมสยองขวัญใครบ้างจะไม่ชอบจริงไหมโดยใน part สองที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ จะเรียกว่าเป็นการรวบรวมบรรดาสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ก็คงไม่ได้แล้ว เพราะใน part สองจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นเหล่าสิ่งมีชีวิตจากประตูมิติสีม่วง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกแทบไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เนื่องจากการขยายตัวของดวงอาทิตย์ ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตต่างๆเริ่มกลายพันธุ์จนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม โดยเรื่องราวคร่าวๆใน part นี้จะเกิดขึ้นหลัง part ที่หนึ่งเพียงไม่กี่สัปดาห์ ผ่านมุมมองของสองพี่น้องอย่างเบลลี่และแม็กซ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์สุดพิศวงในฟลอริดา ที่เริ่มจากแค่แอมโมไนต์ตัวน้อยบนชายหาด เหล่าสัตว์จากอนาคตที่ไม่สามารถอธิบายได้ ไปจนถึงเจ้านกน้อยแสนรู้ ดอนนี่คนดีคนเดิม ที่กลับมาสร้างความสยองขวัญใน part นี้ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ที่สองพี่น้องต้องพบเจอในวันโลกาวินาศ เราไปดูกันเลยว่าการบิดเบี้ยวของมิติเวลาจะปลดปล่อยความสยองขวัญระดับไหนออกมา และอะไรคือชะตากรรมที่รอสองพี่น้องคู่นี้อยู่ที่ฟลอริดา เช่นเคย คลิปนี้มี spoil เนื้อหาส่วนใหญ่จาก Weird Birds part ที่สอง ใครที่ยังไม่เคยดูหรือยังไม่อยากถูก spoil สามารถข้ามคลิปนี้แล้วไปหาต้นฉบับมาดูก่อนได้เลย ส่วนใครที่พร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย ผมเชื่อว่าชายไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงเคยจำฝังใจกับประสบการณ์โกนน้องชาย โดยใช้มีดโกนทั่วไปมาแล้ว ใช่ครับ ไอ้ความเจ็บ ความบาดตรงผิวหนังย่นๆเนี่ย มันทำให้เราแบบไม่กล้าแตะขนตรงนั้นอีกเลย ปล่อยให้รกรุงรัง เหมือนเป็นป่าดึกดำบรรพ์ส่วนตัวไปซะอย่างนั้น แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ว่าการปล่อยให้น้องชายรกเกินไปเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยงาม แต่ยังมีเรื่องของกลิ่นอับ ไหนจะมังกรกินหมีที่ต้องคอยเอามือดึง บอกเลยว่าโคตรเสียบุคลิก และจะดีกว่าไหม ที่เราจะเปลี่ยนป่าดึกดำบรรพ์ของคุณให้โล่งสบาย ผมขอแนะนำให้รู้จักกับไข่กูมิง ผมกล้าพูดเลยว่า ตั้งแต่รู้จักกับพี่ไข่ ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นหมักหมม หรือมังกรกินหมี่อีกต่อไป เพราะพี่ไข่เขาจัดการให้หมดแบบไม่ต้องกลัวบาด ด้วยนวัตกรรม SafeTech ที่ปลอดภัยต่อทุกส่วนของน้องชาย จะไถตรงไหนก็ไม่บาด มาพร้อมกับใบมีดเซรามิกพรีเมียม เล็มแล้วขนไม่เป็นต่อ ไม่คัน แถมยังกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถล้างทำความสะอาดได้เลย ผมใช้มาสักพักแล้ว ทั้งโกนขนน้อง ขนขาขนแขน พี่ไข่ก็เอาอยู่ มั่นใจในการใช้ชีวิตขึ้นเยอะ แต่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 โล่งสะอาดอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องหอมสดชื่นด้วย ใครที่กำลังตามหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชาย ผมขอแนะนำให้รู้จักกับไข่ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายโดยเฉพาะที่จะช่วยลดกลิ่นอับระหว่างวัน ลดแบคทีเรียต้นตอของกลิ่น ใช้แล้วรู้สึกนุ่ม ชุ่มชื้นมากถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ใช้แล้วไม่แสบไม่คัน เพราะค่า พี เอช ของพี่ไข่เขาเหมาะกับผิวบริเวณนี้พอดี ต่างจากสบู่ทั่วไปที่ใช้แล้วแสบ แถมกลิ่นก็หอมสะอาดไม่แรงเกินไป มี สอง สูตรให้เลือกตาม mood ทั้ง Relaxing Warm ให้ feel อบอุ่นผ่อนคลาย ใช้ตอนเหนื่อยๆชิลๆและ Refreshing Cool กลิ่นเย็นสดชื่น เหมาะกับอากาศบ้านเรา ใครที่ยังไม่เคยลอง ผมแนะนำให้มีติดห้องน้ำเลยครับ พิเศษในช่วงปลายเดือนนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาจนหมดเดือน พี่ไข่เขาลดโหดสุดๆ ทั้งไข่กูมิง เครื่องเล็มขนน้องชายตัวท็อป ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท และพี่ไข่ Cleanser ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น การันตียอดขายอันดับหนึ่ง และช่วงนี้ระวังของปลอมระบาด ถ้าไม่มั่นใจ ลิงก์ของแท้อยู่ที่ใต้คลิปนี้ ของแท้มีเจ้าเดียวในไทย ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ใช้เถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก และเพื่อน้องชายของคุณที่อยู่กับคุณมาตั้งแต่เกิด เริ่มจากสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดแรกที่สองพี่น้องที่พบกับซากของไทโลไบต์ปริศนาที่เกยตื้นอยู่บนหาดอีสเทมพาในรัฐฟลอริดา พวกมันคือสัตว์ทะเลที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคแคมเบรียนถึงยุคเพอร์เมียนเมื่อราวๆ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อน โดยซากที่แบลลี่พบนั้นดูเหมือนจะเพิ่งตายได้ไม่นาน ก่อนที่ซากของไทโลไบต์ตัวนั้นจะถูกนกนางนวลคาบไปกิน ส่วนไทโลไบต์อีกตัวที่แม็กซ์พบนั้นดูเหมือนว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งตามข้อมูลใน เวโฮ Database ได้ระบุว่าไทโลไบต์ตัวที่แม็กพบนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาซาฟัตซึ่งเป็นสกุลไทโลไบต์จากยุคออโดวิเชียนเมื่อราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีก่อน โดยมีความยาวเฉลี่ยเพียงแค่ สองถึงสี่ นิ้ว ซึ่งนี่เป็นสัญญาณแรกที่ยืนยันว่ามิติเวลาได้เริ่มบิดเบี้ยวแล้ว โดยหลังจากที่ทั้งสองกลับมาถึงบ้าน ก็ได้มีเสียงแปลกๆ ดังมาจากด้านหลังบ้านของพวกเขา ซึ่งทั้งสองสันนิษฐานว่าเป็นเพียงนกกระทุงตัวใหญ่ แต่จากภาพที่แบรี่ถ่ายได้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าคือเจ้าทารัสโตโดเมอุส เจ้าเทอโรซอร์ขนาดยักษ์ที่มีงอนขนาดมหึมาเป็นเอกลักษณ์จากยุคครีเทเชียส ซึ่งเคยปรากฏตัวมาตั้งแต่ part หนึ่งแล้ว แต่ใน part นี้พวกเราจะได้เห็นมันแบบเต็มตัว แต่ก็น่าเสียดายที่ภาพมันกังไปหน่อย เนื่องจากแสงน้อย แถมยังต้องถ่ายผ่านมูลี ตัวต่อมากับสัตว์เลื้อยคลานประหลาดที่แบรี่ถ่ายไว้ได้เมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อนกับเจ้ามอสบอย โดยในขณะที่ครอบครัวกำลังถกเถียงกันเรื่องเจ้าทารัสโตโดเมอุส แบรี่ก็ได้ยืนยันถึงเหตุการณ์แปลกๆในฟลอริดา โดยภาพถ่ายของเจ้ามอสบอยที่เขาถ่ายได้เมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อน จากข้อมูลในเวโฮ Database ได้ระบุว่ามันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจากอนาคตที่ยังไม่สามารถระบุช่วงเวลาได้ จากชื่อและลักษณะของมัน ดูเหมือนว่ามันจะพรางตัวได้ จนกลืนไปกับสภาพแวดล้อมที่เป็นมอสหรือพืชสีเขียว ซึ่งในระหว่างที่แม็กซ์กำลังเถียงกับแม่ จู่ๆก็ได้มีงูประหลาดเลื้อยเข้ามาในบ้านของพวกเขา เจ้านี่คือซูจิโนโกะ เจ้างูร่อนจากอนาคตที่ยังไม่ทราบช่วงเวลาแน่ชัด พวกมันมีลำตัวอ้วนป้อม คล้ายกับงูหางกระดิ่ง แต่ที่จังไรกว่านั้นคือเหมือนว่ามันจะร่อนได้ด้วยพังผืด มันได้ล่อนไปทั่วบ้าน และหลบหลีกไม้กวาดของพ่ออย่างชิวๆ ถึงแม้จะไม่มีการระบุว่ามันมีพิษหรือไม่ แต่ด้วยพฤติกรรมการเคลื่อนที่ที่ผิดปกติ ก็สร้างความหวาดกลัวได้ในระดับหนึ่ง ก่อนที่สุดท้าย มันจะถูกไม้กวาดของพ่อฟาดดับกลางอากาศ จากที่สังเกตเจ้างูตัวนี้จะคล้ายกับงู Flying Snake ที่มีอยู่จริงในโลก เช่นงูต้นไม้สวรรค์ โดยหลังจากนั้นน้องชายของแบลลี่อย่างแม็กจะได้พบเจอกับเหล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่บริเวณบ้านของเขา และตามโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งบางตัวก็ไม่มีข้อมูลระบุอย่างเจ้าแรปเตอร์ตัวน้อยที่แม็กเจอ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคือลูกๆของยูทาห์แรปเตอร์จากลักษณะภายนอกรวมถึงในช่วงท้ายที่เราจะได้เห็น ขณะที่ยูทาห์แรปเตอร์กำลังกินซากของดอนนี่อยู่นั้น ก็ได้มีเจ้ายูทาห์แรปเตอร์ตัวน้อยเข้ามาร่วมแจมด้วย ซึ่งลักษณะโดยรวมจะคล้ายกับแรปเตอร์ตัวน้อยที่แม็กได้พบแบบเป๊ะๆ แถมในเวลาต่อมาไม่นานแม็กซ์ยังได้พบกับยูทาห์แรปเตอร์ตัวเต็มวัยในละแวกบ้านของเขาทำให้ผมสามารถฟันธงได้ว่าเจ้าแรปเตอร์ตัวจิ๋วนี้คือลูกๆของยูทาห์แรปเตอร์ส่วนตัวอื่นที่อยู่บนโพสต์ในโซเชียลมีเดียผมแทบจะหาข้อมูลเกี่ยวกับมันไม่ได้เลย แต่จากรูปร่างหน้าตาเป็นสัตว์สองขาที่มีหางและมีรูปร่างเพียวลมกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในพงหญ้าซึ่งตรงกับลักษณะของแรปเตอร์แต่ผมก็ไม่กล้าฟันธงว่าน้องเป็นตัวอะไร ใครที่มีข้อมูลเสริมหรือพอจะเดาจากภาพได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย ส่วนตัวที่เหมือนค้างคาวบินว่อนในห้องนั้นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นเจ้าอี้ฉีไดโนเสาร์มีปีกในวงสแกนโซลิออปเทอริกในยุคจูราสสิกตอนปลายของจีน ซึ่งมีความยาวเพียงแค่ สามสิบ เซนติเมตร และมีปีกกว้าง หกสิบ เซน ซึ่งแม้ใน Weird Birds part สอง เจ้าอี้ฉีจะแทบไม่ได้มีบทบาทอะไร แต่ใน part สามนั้นเราจะเห็นว่าอี้ฉีสามารถตั้งรกรากในยุคปัจจุบันได้สำเร็จจนเริ่มวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมซึ่งในเวลาต่อมาแม็กซ์จะได้ทำสิ่งที่คนปกติเขาไม่น่าจะทำกันเท่าไหร่ นั่นคือการเข้าไปถ่ายหน้าของยูทาห์แรปเตอร์พร้อมกับเปิดแฟลชอัดหน้ามัน มึงรอดมาได้ไงวะเนี่ย ยูทาห์แรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์ในวงโดมิโอซอร์ที่มีความยาวมากถึง เจ็ด เมตร และสูงเกือบ สอง เมตร จากยุคครีเทเชียส พวกมันเป็นนักล่าระดับสูงที่ทั้งฉลาด และสามารถปรับตัวเข้ากับยุคปัจจุบันได้อย่างรวดเร็ว พวกมันถูกบันทึกบรรลาเหยื่อขนาดใหญ่ได้หลากหลาย ทั้ง alligator ในฟลอริดา ที่พ่อของพวกเขาสามารถถ่ายภาพมาได้ รวมถึงมนุษย์และเหล่าดอนนี ซึ่งเป็นคู่แข่งหลักของพวกมัน โดยสิ่งที่น่าสนใจ คือมีการสังเกตว่ายูทาห์แรปเตอร์ตัวเต็มวัยมีพฤติกรรมการดูแลลูกอ่อน เนื่องจากแบลลี่สามารถถ่ายภาพที่ยูทาห์แรปเตอร์ตัวเต็มวัยกำลังกินซากของดอนนีที่ถูกตัดหัว โดยมีลูกน้อยของมันเข้ามาแจมด้วย ซึ่งเป็นการตอกย้ำการวิเคราะห์ก่อนหน้าของเราว่าแรปเตอร์ตัวเล็กที่แม็กซ์เคยเจอ คือลูกๆของยูทาห์แรปเตอร์ ส่วนเจ้าซากเทโรซอร์จิ๋วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ขณะที่ครอบครัวกำลังเผชิญกับสถานการณ์วุ่นวาย แบลลี่ก็ได้พบกับซากเทโรซอร์จิ๋วที่มานอนตายอยู่หน้าบ้าน บอกตามตรง ผมเองก็ดูไม่ออกว่าเจ้านี่คือตัวอะไร ลักษณะของมันดูคล้ายกับลูกนกเพิ่งเกิด ที่มีปีกเป็นพังผืด มีขนสีแดงปนน้ำตาล และจะงอยปากสีเหลือง ซึ่งแบร์รี่สันนิษฐานว่ามันอาจเป็นเทโรแดกทิลแต่อืม ผมว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงเท่าไหร่เลย แล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวอะไร ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะ และความสยองที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่ทุกคนรอคอยเจ้านกน้อยแสนรู้ได้กลับมาทวงความน่ากลัวใน part สองกับดอนนี่ซึ่งใน เวโฮ Database ได้ทำการอัปเดตชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมัน นั่นคือทูดอนโบริอาลิสซึ่งเป็นสายพันธุ์สมมุติที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในซีรีส์โดยเฉพาะ เหมือนเป็นการตอบคำถามคาใจว่าทำไมไซส์ของเจ้าทูดอนมันถึงได้ดูใหญ่ขนาดนี้ ถึงแม้เราจะเคยเล่าประวัติของมันไปแล้วใน part หนึ่ง แต่ในเหตุการณ์อย่าง ฟลอริด้า Incident ปี สองพันยี่สิบสาม เจ้าดอนนี่ได้ยกระดับความน่ากลัวขึ้นไปอีกขั้น ระหว่างที่พ่อของพวกเขากำลังพาแม่ไปส่งที่โรงพยาบาล เนื่องจากอาการเจ็บท้องคลอด ปล่อยให้สองหนุ่มอยู่ในบ้านเพียงลำพัง ขณะที่ทั้งคู่อยู่บนชั้นสอง แม็กซ์ได้สังเกตเห็นบางอย่างกำลังจ้องมองเข้ามา ผ่านประตูมุ้งลวดบนระเบียง ซึ่งแบลลี่สามารถเก็บภาพพวกมันไว้ได้ พวกมันเริ่มส่งเสียงที่ชวนขนหัวลุกพร้อมกับข่วนประตูอย่างรุนแรง ก่อนจะพังประตูเข้ามาได้สำเร็จ ซึ่งพ่อของแบลลี่ได้กลับบ้านมาพร้อมกับนำปืนลูกซอง ขึ้นไปจัดการกับดอนนี่ที่อยู่ข้างบน พวกเขาได้ยินเสียงปืนอยู่หลายนัด และเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดของดอนนี่ซึ่งบ่งชี้ว่าดอนนี่ตัวหนึ่งถูกจัดการไปแล้ว ขณะที่ทั้งคู่กำลังซ่อนตัวอยู่ พวกเขาได้ยินเสียงแหบๆที่เลียนแบบเสียงพ่อตะโกนมาว่า ซ่อนซะ ก่อนจะพบกับภาพของดอนนี่ที่เดินลงมาจากบันได ซึ่งพ่อของทั้งสองได้วิ่งเข้ามาผลักลูกๆให้หนีพร้อมกับตัดสินใจขังตัวเองอยู่ในห้องพร้อมกับดอนนี่ที่บาดเจ็บ ส่งผลให้ทั้งสองเสียชีวิตลงในห้องนั้น ซึ่งก่อนที่ดอนนี่จะตาย มันก็ได้เอ่ยประโยคสุดเย็นชาออกมา นั่นคือชื่อแม่ของแบลลี่และแม็กซ์คาดว่าน่าจะเลียนแบบมาจากคำพูดครั้งสุดท้ายของพ่อ ก่อนที่มันจะสิ้นใจลง ในวันต่อมาหลังจากที่ทั้งสองกำลังออกเดินทางเพื่อตามหาแม่ พวกเขาได้เดินผ่านรังของเหล่าจระเข้โบราณ ก่อนจะเริ่มได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากไกลๆ ดอนนี่กลับมาแล้วทำให้แบลลี่และแม็กซ์ต้องหนีออกมาซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำ แต่แม็กซ์ได้พาแบลลี่วิ่งย้อนกลับไปยังรังจระเข้
ดอนนี่ที่ตามมาได้ถูกไจโปซูคัสที่หวงอาณาเขตกระโจนเข้าชนจนขับไล่พวกมันไปได้ ซึ่งในเวลาต่อมาบนชายหาด ขณะที่ทั้งสองกำลังชื่นชมความสวยงามของสิ่งมีชีวิตจากอนาคตอย่างแกรนมาเชล พวกเขาก็ได้พบกับเพื่อนเก่า ดอนนี่ตัวหนึ่งได้แอบตามพวกเขามาพร้อมกับโชว์การแสดงหนัง snuff film แบบสดๆ โดยการโยนร่างปริศนาไปมาราวกับของเล่น ก่อนจะลากร่างนั้นมากินต่อหน้า โดยหลังจากที่พวกมันเบื่อและจากไป แม็กซ์ได้พบว่าร่างนั้นคือเพื่อนร่วมชั้นของเขาอย่างซีเจ จนกระทั่งผ่านมาเกือบสองวัน ทั้งสองได้ยินเสียงทารกที่ดังมาจากในตึก และพยายามเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกแกงหม้อใหญ่ เพราะนั่นคือกับดักของดอนนี่ มันได้ลากแม็กซ์เข้าไปกัด จากนั้นก็ทุ่มเขาไปมากับพื้น จนแม็กซ์ได้รับบาดเจ็บสาหัส และเป็นอัมพาตบางส่วน ก่อนที่แบลลี่จะสามารถปิดฉากมัน ด้วยการกระหน่ำยิงจนตุยเย่ ถือเป็นการปิดฉากการไล่ล่าของเจ้าดอนนี่ในเหตุการณ์ที่ฟลอริดา แต่ก็แลกมากับชีวิตของแม็กซ์ที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิม ตัวต่อมาหลังจากการบุกรุกของดอนนี่ทั้งสองจะได้พบกับแมงดาประหลาดที่ไม่สามารถระบุชื่อได้ แมงดาเหล่านี้ได้ปรากฏตัวขึ้นในเกสต์เฮาส์ของทั้งสอง และรวมตัวกันเป็นโคโลนีหรือฝูงขนาดใหญ่ แม้ว่าแมงดาจะเป็นสัตว์ทะเล แต่พวกมันที่ปรากฏตัวในบ้านกลับถูกจัดให้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่สามารถอาศัยอยู่บนดินได้ ซึ่งถือเป็นการปรับตัวที่ผิดธรรมชาติ โดยหลังจากที่สองพี่น้องสามารถหนีออกจากบ้านได้ เจ้าหน้าที่ของเวโฮก็ได้บุกเข้ามา และทำการเก็บกวาดโคโลนีแมงดาเหล่านั้นไปใส่ไว้ในถุงขยะขนาดใหญ่ คาดว่าเวโฮอาจจะนำพวกมันไปศึกษาต่อในห้องปฏิบัติการลับ ต่อมาในขณะที่ทั้งสองกำลังออกเดินทางเพื่อตามหาแม่ พวกเขาต้องเดินผ่านรังของเหล่าจระเข้โบราณ หนึ่งในนั้นคือเจ้าไกลโปสุคัส จระเข้ยักษ์แห่งลำน้ำ ไกลโปสุคัสคือสกุลของจระเข้ปากยาว วงเดียวกับตะโขงจากยุคไมโอซีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามถึงห้า ล้านปีก่อน นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่จระเข้ในยุคไดโนเสาร์ แต่เป็นจระเข้ดึกดำบรรพ์ที่มีขนาดใหญ่ โดยสิ่งที่ทำให้มันน่าเกรงขาม คือจระเข้เพศเมียจะมีความหวงอาณาเขตเป็นอย่างมาก และยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องรังของมัน แม้จะต้องเจอกับสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่า ถึงแม้มันจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัว แต่ไกลโปสุคัสตัวนี้กลับมีบทบาทในการช่วยเหลือสองพี่น้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่แบลลี่และแม็กซ์กำลังถูกดอนนี่ไล่ล่าอย่างกระชั้นชิด แม็กซ์ได้พาแบลลี่วิ่งย้อนกลับไปยังรังของจระเข้ไกลโปสุคัสที่หวงอาณาเขตได้พุ่งขึ้นมาชนดอนนี่และขับไล่พวกมันไปได้สำเร็จ จนสองพี่น้องสามารถรอดชีวิตมาได้ และอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ปรากฏตัวอยู่ในรังกับเจ้าคาโปสุคัสจระเข้หมูป่าแห่งยุคครีเทเชียส ซึ่งชื่อของมันมาจากเขี้ยวคล้ายงาขนาดใหญ่สามชุดที่ยื่นออกมาจากปาก แม้ว่าปากจะปิดอยู่ก็ตาม และดวงตาที่หันไปด้านหน้าต่างจากจระเข้ปัจจุบันที่มีดวงตาอยู่ด้านบนกะโหลก คาโปสุคัสมีความยาวประมาณ สามถึงหก เมตร และถูกสันนิษฐานว่าเป็นนักล่าที่มีขาแข็งแรง เหมาะสำหรับการวิ่งบนบกเพื่อไล่ล่าเหยื่อ ซึ่งก็โชคดีที่ดูเหมือนมันจะไม่ทำอะไร เพียงแค่เดินผ่านสองพี่น้องไป จนแม็กซ์สามารถเก็บภาพมันไว้ได้ เช้าวันต่อมาหลังจากที่ทั้งสองสามารถผ่านรังจระเข้มาได้ พวกเขาได้พบกับนกยักษ์ที่บินอยู่เหนือน่านฟ้า นั่นคือเจ้าอาร์เจนทาวิส นกยักษ์แห่งอเมริกาใต้ที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคไมโอซีนราวๆ ห้าถึงหก ล้านปีก่อน พวกมันถือเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยบินอยู่บนฟ้า โดยมีปีกกว้างประมาณ ห้าถึงหก เมตร และมีน้ำหนักมากถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม พวกมันใช้ปีกขนาดใหญ่ในการล่อนและลอยตัว อยู่บนกระแสลมร้อนเป็นหลัก และคาดว่ามันเป็นนักล่าหรือนักกินซากขนาดใหญ่ แม้ว่าเหล่าอาร์เจนทาวิสจะไม่ได้สนใจสองพี่น้องมากนัก แต่จากโพสต์ของแบลลี่ทำให้เรารู้ว่ามีอาร์เจนทาวิสอีกมากมายที่บินว่อนอยู่บนฟ้า จนกระทั่งทั้งสองได้เดินทางมาถึงชายหาด ทั้งสองได้พบกับซากโลมาปริศนาที่ลอยเกยตื้นอยู่ ก่อนจะพบกับต้นตอของศพอย่างโกโลโยนซอลัส มันคือโมซาซอร์ขนาดกลางที่ปรากฏตัวในฟลอริดา แม้ว่าถิ่นดั้งเดิมของมันจะตั้งอยู่ในแอฟริกาตะวันตกในยุคครีเทเชียส พวกมันมีความยาวเฉลี่ยประมาณ ห้า เมตร มีผิวสีน้ำเงินดำพร้อมกับแถบไฮไลท์สีขาว เพื่อใช้ในการพรางตัวแบบย้อนแสง พวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว โดยยังคงใช้ชีวิตแบบนักล่า เช่นเดียวกับในยุคดั้งเดิม โดยในเหตุการณ์ที่ฟลอริดา ขณะที่ทั้งสองกำลังตกใจกับซากโลมา แม็กซ์ได้สังเกตเห็นบางอย่างกำลังเคลื่อนที่อยู่ในคลื่น นั่นคือเจ้าโกโลโยนซอลัสที่กำลังไล่ล่าเพซิโอซอร์ขนาดเล็ก พร้อมกับพุ่งขึ้นไปบนฟ้า เพื่อจัดการเพซิโอซอร์กลางอากาศ แต่ทว่าในเวลาต่อมาเบลลี่และแม็กได้พบกับซากของโกโลโยนซอรัสตัวเล็กที่ขึ้นมาเกยตื้นอยู่บนฝั่ง ซึ่งแบลลี่ได้ระบุว่าร่างของมันดูเหมือนกับมีอะไรบางอย่างแบะออกมา คาดการณ์กันว่าอาจเป็นเจ้าปรสิตจากอนาคตที่เติบโตในร่างของมัน และอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เหยื่อแห่งท้องทะเลโหฉายาอนาถมากเลย เพซิโอซอร์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเนซี่ มันคือสัตว์เลื้อยคลานทะเลที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคไทรแอสซิกจนถึงยุคครีเทเชียสที่มีลักษณะคล้ายกับเต่าผสมงู โดยมีลำตัวที่กว้างแบนคล้ายเต่า คอที่เรียวยาว บางชนิดมีกระดูกคอมากถึง เจ็ดสิบหก ชิ้น ซึ่งใช้ในการเหวี่ยงไปมาเพื่อจับปลาหรือเหยื่อที่เคลื่อนที่เร็ว มาพร้อมกับแขนขาที่เป็นใบพาย เพื่อใช้ในการว่ายน้ำ ซึ่งก็น่าเสียดายที่เจ้าเพซิโอซอร์ที่เราพบ ดูเหมือนว่ามันจะเล็กอยู่ จนตกเป็นเหยื่อของโกโลโยนซอรัสไปอย่างง่ายดาย ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบ นั่นคือเจ้าแกรนด์มาเชลยักษ์ใหญ่แห่งฟากฟ้า สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หลุดมาจากประตูมิติสีม่วง ทุกคนต้องไม่เชื่อผมแน่ว่าเจ้าแกรนด์มาเชลเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจากปลาสอด หรือปลาหางนกยุงจากอนาคตอันไกลโพ้น ผมชักจะเริ่มกลัวคำว่าวิวัฒนาการละ พวกมันเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในวงสบู่ ซึ่งเป็นปลาที่แตกแขนงมาจากปลาหางนกยุงในปัจจุบัน โดยมีความสูงที่มากถึง เก้าสิบเอ็ด เมตร เทียบกับ kaiju หรือตึกหลายสิบชั้นได้เลย จากที่สังเกตพวกมันดูเหมือนจะเป็นสัตว์ที่หาอาหารแบบหว่านโดยใช้เหงือกในการล่อนไปบนฟ้าเพื่อดักสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจำนวนมหาศาลเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงาน จุดเด่นที่สุดของมันก็ตามชื่อของมันอย่างแกรนมาเชลซึ่งตั้งชื่อตามบทเพลงที่พวกมันใช้ในการหาคู่ สิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้นคือบทเพลงของพวกมันมีผลคล้ายกับการสะกดจิตในรัศมีเป็นวงกว้างทำให้ใครที่ได้ฟังต้องหยุดสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่แล้วเดินตามเจ้าแกรนมาเชลแม้แต่แม็กซ์และแบลลี่เองก็ยังหลงเสน่ห์รวมถึงเจ้ายักษ์ใหญ่อย่างโซโลโพไซดอนที่ถึงกับต้องเดินออกมาจากป่าเพื่อที่จะฟังบทเพลงสุดไพเราะของเจ้าแกรนมาเชลจนแม็กซ์ถึงกับดีใจไม่หยุดที่ได้เห็นไดโนเสาร์ตัวเป็นๆอย่างน้อยมันก็ทำให้เขายิ้มได้ในวันที่เลวร้ายที่สุดจนกระทั่ง หลังจากนี้เหล่าดอนนี่มาได้แบลลี่และแม็กซ์ได้ตามเจ้าหน้าที่ของเวโฮไปยังอีกฟากของชายหาดซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับบันทึกของเวโฮที่ริมถนนซึ่งเต็มไปด้วยภาพของเหล่าสัตว์ที่มาจากอดีตรวมถึงภาพของสัตว์จากอนาคตจากภาพแรกดูแล้วก็น่าจะเป็นโคลิโทซอรัสจูเฉิงไทแรนัสจากภาคแรกหรือแม้แต่สัตว์จากอนาคตอย่างเฉินหลงซอรัสซึ่งจะมีบทบาทใน part สามและเจ้าตัวที่หน้าเหมือนหมาคาดว่าน่าจะเป็นไทลาซีนหรือที่รู้จักกันในชื่ออย่างเสือแทสมาเนียนจนกระทั่งมาถึงชายหาดทั้งสองได้พบกับสัตว์ตัวเล็กมากมายที่ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดทั้งเจ้าซากาบัมบัสปิสมันคือปลาไร้ขากรรไกรจากยุคออโดเวเชียนเมื่อราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีก่อนพวกมันมีขนาดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตรมีรูปร่างคล้ายลูกอ๊อดที่มีหัวขนาดใหญ่ตัวแบนและมีหางเรียวไม่มีครีบซึ่งขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดส่วนเจ้าปล่องนี่ตอนแรกผมก็คิดว่าอาจจะเป็นซากของสัตว์ดึกดำบรรพ์สักอย่างแต่พอลองไป search ดูอย่างถี่ถ้วนดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงแค่รังไข่ของเจ้าหอยสังงวงช้างแต่ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลหรือคิดว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยจนหลังจากตะวันลับขอบฟ้าทั้งสองได้มาหลบอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแบลลี่ได้พบกับสัตว์ปริศนาที่มีแสงวิบวับรอบตัวนั่นคือเจ้าคริปติกเฟเยอร์เจ้าสัตว์จากอนาคตเช่นเดียวกับเจ้าแกรนมาเชลโดยมันมีวิวัฒนาการมาจากปลาหมึกแคระพวกมันมีรูปร่างคล้ายกับปลาหมึกผสมแมงมุมที่มีพังผืดแบบค้างคาวและขาแหลมหลายคู่ มาพร้อมกับแสงสีเขียววิบวับคล้ายกับหิ่งห้อย พวกมันเป็นสัตว์นักล่าที่เน้นการซุ่มโจมตีโดยความสามารถในการพรางตัวจนเหลือเพียงแค่เงาจางๆขณะตามรอยเหยื่อ และมันยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่สันโดษ หากว่าเฟเยอร์ตัวอื่นลุกล้ำอาณาเขต พวกมันจะต่อสู้กันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะตาย ซึ่งก็โชคดีที่แม็กซ์และแบลลี่ได้พบกับเฟเยอร์สองตัวในลานทำให้พวกมันสู้กันเอง จนทั้งสองสามารถหนีออกมาได้ ซึ่งในระหว่างออกจากลาน ทั้งสองได้พบกับลีเพโนมามัส สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในกลุ่มยูไทโคโนดอนตาจากยุคครีเทเชียส หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคดึกดำบรรพ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับ badger หรือตัวพอสซัม พวกมันถูกพบอยู่บนต้นไม้และกรีดร้องใส่ทั้งสองทำให้แบลลี่และแม็กซ์ตกใจ ก่อนจะกรีดสวนมันไป จนมันกลิ้งตกต้นไม้แล้ววิ่งหนีไป และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดจากโลกอนาคต ที่ทำให้แม็กซ์และแบลลี่ต้องฝันร้ายไปตลอดกาลกับเอนโดเมทรัมไอโซพอดเจ้าปรสิตจากอนาคตที่ผมเคยเกริ่นไว้ใน part ที่แล้ว พวกมันเป็นปรสิตภายในที่เชี่ยวชาญในการเข้าทำลายสัตว์ในตระกูลไพรเมทโดยเฉพาะ หรือก็คือสัตว์จำพวกลิง เช่นมนุษย์ โดยไข่ของปรสิตจะเดินทางไปกับแหล่งน้ำ และเมื่อ host กินเข้าไป ไข่จะฟักตัวและเติบโตอย่างรวดเร็วภายในร่างกายของ host โดยปรสิตเหล่านี้จะมุ่งเป้าไปที่อวัยวะสืบพันธุ์เป็นอย่างแรก ก่อนจะเริ่มกินเนื้อเยื่อที่ไม่สำคัญต่อการดำรงชีวิต และสุดท้ายมันจะเข้าสังหาร host ในที่สุด ซึ่งแม่ของทั้งสองก็ได้ตกเป็นเหยื่อของเจ้าปรสิตเหล่านี้ ซึ่งเราจะได้เห็นผ่านภาพอัลตราซาวด์ที่เจ้าไอโซพอดกำลังกัดกินทารกในครรภ์ของแม่ และเสียชีวิตในที่สุด สร้างความเสียใจและความสิ้นหวังให้กับสองหนุ่ม ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ก่อนจะตามเจ้าหน้าที่เวโฮไปหลบภัยอยู่ที่ฐาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของทั้งสองหนุ่มจะเป็นตายร้ายดียังไง เบลลี่ได้สารภาพว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่โปรเจกต์ศิลปะสำหรับเทอมสองของโรงเรียนมัธยม คุณคิดว่าเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา หรือจริงๆแล้วนี่คือคำสั่งจากองค์กรปริศนาอย่างเวโฮที่ต้องการปิดบังจากปรากฏการณ์ข้ามมิติ แล้วทุกคนเชื่อแบบไหน ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกจริงไหม ติดตามต่อได้ใน part สามสำหรับในคลิปนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับ